เกิดอะไรขึ้น ริวอาทิตย์โพสต์ถึงหนุ่มกรรชัยแบบนี้ ไปหาได้อยากเจอในโหนกระแส สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมหลังจากที่เป็นข่าวออกมาว่าคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจและแห่มอบของช่วยเหลือให้กับหนุ่มอาทิตย์ริวหลังจากที่ได้เผยเล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวหลังจากหายไปจากวงการบันเทิงหลายปีและก็สามารถกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มริวอาทิตย์ได้จากโลกของโซเชียลอย่าง Facebook นั่นเองซึ่งล่าสุด Facebook ของริวอาทิตย์ก็ได้ออกมาโพสต์จนหลายคนต้องสงสัยต่างตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆก็โพสต์บอกออกมาว่าสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไม่ดีทิ้งไว้ข้างหลังเราต้องก้าวไปต่อใครที่คิดจะทำลายหรือทำร้ายกันเลิกเถิดนะครับผมไม่เคยยุ่งเรื่องของคุณเลยนะครับสาวน้อยน้ำฝนเรนนี่และคุณมดกลุ่มคนที่ร่วมกับคุณหนุ่มโหนกระแสจะพยายามจะทำลายชื่อเสียงเราก็ไม่เคยติดค้างอะไรกันเงินที่คุณมีเก็บไว้ดูแลตนเองอย่าเที่ยวเอาเงินไปฟาดหัวใครให้ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เต็มใจทำผมรู้หมดแหละจะใจเย็นที่จะให้อภัยเราอย่ามาเป็นศัตรูกันเลยโดยไม่จำเป็นเลยครับทั้งๆที่ผมก็รักเคนะครับรู้หมดแต่ถ้ายังไม่ปล่อยผ่านมันก็จบแบบงงๆนะครับทั้งวงในและวงนอกเตือนครั้งที่หนึ่งต่อมาก็โพสต์บอกต่อว่าผมอยากคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยนัดกินกาแฟกันนะพี่ทานข้าวกันร้านบ้านท่าน้ำนนท์และบอกว่าคุณหนุ่มกรรชัยเจ้าพ่อสื่อช่อง3เบอร์ติดต่อกับผมนัดคุยกันหน่อยครับแต่ไปหาได้ถ้าอยากพบในรายการโหนกระแสนั่นเองซึ่งงานนี้แฟนคลับต่างก็บอกว่าเป็นห่วงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็บอกว่าหนุ่มริวอาจจะหมายถึงการร่วมงานกับหนุ่มกรรชัยหรือเปล่าซึ่งเราคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าสิ่งที่หนุ่มริวได้โพสต์ไว้นั้นหมายถึงอย่างไรกันแน่